สวัสดีครับนักตกปลาหน้าหน้าตกปลาทุกท่านครับพบกับน้ามอสเซียนปลา Channel นะครับ มื้อนี้บ่ได้ตีชะโดบ่ได้ตีปลากายนะครับผมมาตกหน้าดินครับผม ตะกร้อนะครับเบ็ดสองดวงเขาเบิ้งเงี้ยครับ เงี้ยของเขา นี่ก็ เป็น ล้ำมักฟิด บางๆนะครับผสมกับฮัมแล้วก็ขนมปังนิดหน่อยครับผม เดี๋ยวหน้าอีตีเบิ้งครับ เบิ้งชมใหม่ไปก่อนคนใหม่ลงไปแล้วสี่คันครับผม ลงล้อไปแล้วสี่คัน นี่เป็นคันที่ห้านะของหน้า อ่ะเบิ้งปันทำก่อน ปันใหญ่ๆเนี่ยอยากอยู่โดนๆครับผม สวัสดีหน้าหน้าตกปลาตั้งจังหวัดทุกทุกท่านนะครับทุกคนนะครับ บอยเป็นสายหน้าดิน หรือว่าสายเงียบปลอมนะครับ เขามีจุดหมายเดียวกันคือ รักในการตกปลาครับผม ปั้นแน่นๆเลยอยู่โดนๆครับไป ตามหน้ามาครับ หน้าพาพี่ตีบอมไม่ใกล้ๆครับผม มาเบิ่งใกล้ๆครับ ตกปลานะครับการพลาดเขาเปิดเบรกครับผมเปิดเบรกให้ออนนะครับ เพื่อกันความผิดพลาดหรือว่าเสียดายเบ็ดตกน้ำอีกยากอีกครับผมพี่น้อง เป็นซ้าย รี reset เบรกไว้ทุกคันนะครับ เพื่อเป็นความพร้อม คันนี้ตีใกล้ครับผมตีคันตีไกลนะครับ เป็นครั้งแรกที่หน้าตกหน้าดินนะครับ เดี๋ยวมาล้อเบิ้งผลงานบ้านๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอเบิ้งครับ ครับผม หลังจากตีเงี้ยไปแล้วเขาเปิดเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับก็มานั่งในโฮมล้อครับผม เพื่อให้ปลาได้เข้ากินเงี้ยแล้วก็ลากเบ็ดนะครับน้ำค่อนข้างลึกสลายหลาย นะครับก็มีหน้าหน้าหลายๆท่านก็มาตกคือกันครับมื้อนี้ก็ อาจที่ได้แน่บ่ได้แน่ก็เป็นธรรมดาของหมายธรรมชาติเนาะครับนี่คือปลาบ่อกับบ่แม่น น่าก็มาครั้งแรกครับผมครั้งแรกเลยลงหน้าดินเลย ก็เอาเบ็ดมาตีปลาโดน้ำครับผม นั่งเบื้องหน้าดินไปก่อนช่วงนี้เดี๋ยวพาเช็คไม้ครับผม ไม้ของเขาก็มีพื้นที่หลายไร่นะครับนี่ กว้างใหญ่ไพศาล ไว้เป็นหน้าดินปลากายปลาชะโดนะครับมีหลาย หมายของเขาแน่น ไปด้วยปลาต่างๆครับผม มีเจ้า อยู่ก็เป็นยี่สกนวลจันทร์ใหญ่ไปสั้นครับปลากายปลาโดใหญ่ไปครับ หมายธรรมชาติ ใจเย็นๆครับผมตกปลาหน้าดิน รอได้ นะครับตีโดนทนได้นะครับ เพียนเนียแต่ละเทียตากแดดหน้าดำครับผมแต่ก็ได้มันคือเขาแหละครับผม เนื่องจากลักษณะน้ำมื้อนี้บ่มีลม เบ็ดหาคันของเขาอาจจะบ่ไหลคือของเขานะครับ แล้วก็มีโอกาสคือกันครับผม ได้บ่ได้เป็นเรื่องธรรมดาครับบ่ต้องซีเรียส นี่เดี๋ยวนั่งอยู่ไกลๆนะครับปลากินเลี้ยนคูบรถ ม้วนกุ๊บครับผม เดี๋ยวคันไหนมีอาการเขาแจ้งให้ทราบนะครับเดี๋ยวผมก็ เดินไปเบิ้งทางพูดน้ำทางพี่น้ำครับผมย่างไป เลาะหาเบิ้งพระเจ้าว่าได้บ่หมานบ่เพิ่นมาทุกมือมาประจำใส่สูตรใดนะครับเขามาใหม่เขาบ่ฮู้ครับสูตรเนี่ย เขาก็ถามเพิ่นเพื่อเป็นความรู้เวลามามือหลังนี้ได้บ่พลาดครับผม ปลาคันมักเงี้ยใดกินเงี้ยใดมันก็กินอยู่จั่งซั้นแหละครับเขามาแตกต่างเพิ่นมันก็บ่คือครับผม เพราะมันเป็นหมายธรรมชาติบ่แม่นบ่อนะครับ อากาศร้อนครับผมบ่ายสองกว่าๆบ่ายสาม ปล่อยทิ้งไว้เลยครับผมผู้ใดมีเปลก็เอามาผูกนอนผูกน้ำต้นไม้เอา หน้าดินกันรู้อยู่แล้วครับต้องรอนานนะครับ มีหมายหมายหนึ่งครับหมายเด็ดข้าเจ้าอยู่ในกลางหนองคุณ นั่นนะผมมีซูมให้เบิ่ง นี่ครับหมายข้าเจ้าอยู่ในกลางหนองครับผม เจ้า เราเฮียลงไปตกนะครับเปอร์เซ็นต์เพิ่นก็ได้หลาย อ้อยไว้ก็เข้าดีครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งทั้งผลก่อนว่าเป็นจั่งใดนะครับ นะเบิ่งปลาเพิ่น <laughs> เบิ่งปลาแล้วก่อน นี่ครับปลายี่สก ได้มาตัวหนึ่งครับ น่ามาได้เช้าเลยครับ
สิบโมง
สิบโมง ไปเบิ่งผีบ้าครับเบิ่งเบ็ดผีบ้าก่อน เอา เข้าบ่ ใจเย็น ทาง ทางปลาครับทางปลา ชิบบตอนเนียงเลย นี่ครับ มันมาลีอยู่ในป่าครับผม ผีบ้าครับบ้าลีอยู่ในป่า เฮ็ดจากคลิปได้ไหมปีหน้าเขาลง
เนี่ยไม่แรก
ไม่แหลกไม่แหลกฝนักแต่มาครับติดภารกิจ ครับหมายไง โอ้บอลอยู่หน้าเบ็ดเพิ่นตัวใหญ่ๆเนาะ
ได้อยู่เนี่ย
ใกล้ๆเลยตามเหมือน
เนี่ยจีบประตูจีบอยู่นี่ ไปไหมเนี่ย
ไปไหมนะ โอ้มันเป็นหังอยู่นี่เด้อ โอ้สบายเนาะ ลูกใหญ่เบิดแล้วเนาะ
ตัวใหญ่บอกกัน
หลังจากรอมานาน ก็ได้กินแล้วครับโอ้เผลอครับกินตอนเผลอ งานมาค่อยๆเรื่อยๆน้องใจเฝ้าพอดี
หมดวันมัน สอนเข้าเรียนมา
เออ จัดเลย
เอาเปลี่ยน
เรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆเออ ส่วนเตะ หญ้ามันไหล หันมาเรื่อยๆ หันมา โอ้ยอ่อนบดหญ้าหลายเด้อ จัดไปทริปแรกครับตัวแรกปลาตัวแรกของวัน สำหรับมื้อนี้ขอฟังละ ค่อยๆ พูดอ่ะตัวปลา หันมา เฮ้ยเบาเบาเบาไปแล้วครับไปแล้ว ปลาตัวแรกของวันครับ ยี่สก ลากมา เบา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  เบาเบาไปไปไปใจเย็น หญ้ามันไหล เออ งานออกพุ่นงานออกมาทั้งหมดเออ ปลาตัวแรกของวันครับ รถถัง ยี่สกครับโอ้ยเมีย เมียขนาดอ่ะ กิ้งขึ้นเลย อ่ะ ถอยขึ้นมา โอ้ย รู้เรื่อง
อย่ารู้ล่ะ
เออเอาขึ้นเอาขึ้น นี่ครับปลาตัวแรกของวัน ระวัง โอ้ยโอ้ยสามสามสามนี้สามแน่
รถถังครับ
รถถัง วิ่งหัวดวนครับผม มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ
ว้าย
ไฮ มีไส้ครับ
โอ้เหนื่อยครับ
เออ
นี่ เลี้ยนหัวด่วนเลย
ดีนะเข้าปากหนัก
โอ้
จกได้ปะ
มันเดือด
สวิงกับบ่มี เอา
คิปเปอร์ดิ ไม่ขึ้นละ
เว้ยเฮ็ดเลย เบาๆได้ปะ ระวังเลือดโอ้ย
เนี่ยขาดเลย
เอาจับสองมือเอาจับสองมือถ่ายรูปก่อน รถถังยื่นออกมาอีก
ไหนสามสี่
หูปากนะหูปากเออ เออเลี้ยวเลี้ยงตัวแรกครับผมรถถังมาแล้ว
เดือดเลยรอดเลยเนี่ย
ไป ปลดเอาปลาก่อน เลือดเต็มเลย นี่ครับเบียดหาขันของเขากับว่าน้อยหนาครับสำหรับมื้อนี้
โอ้เจ็บไม่อ่านวะ ไม่บายโดน
ไม่ได้จับโดนนะ หมายแรก โอ้ยซัดกันเต็มๆเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บปลาแป๊บนึง นั่งรอแล้วรออีกครับผม หาโมงกว่าละ ก็ยังรออยู่ ไว้เข้ามาเจิมก้อนกลับบ้านกับพ่อมาครับผม หมายของเขาฟังหุ่นก็ได้สองตัวครับผม ในกลางขึ้นแล้วนะครับ บุยขึ้นไงไม่ได้ละ โอ้โห หมายนั่นด้วยนะ หมายในกลางนะ นั่งรอต่อไป ครับ ไม่ย่างไปแล้วนะ เช็คไปเรื่อยๆ หาโมงแล้วครับผมมีไปหกโมงแล้ว นี่ก็เริ่มเช็คของเช็คเบ็ดละเดี๋ยวรอ จักหน่อยครับ ตรวจสอบแล้ว สายชิว ครับ รอไปเรื่อยๆอย่างที่แหละครับ หน้าดินธรรมดาชิวๆครับไม่มีปัญหาสำหรับนักตกปลาทนได้ทุกอย่าง แดดฝนนะครับ อุ้ย ไก่เข้ามาอีกนิด ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วไก่เข้ามาแล้ว โอเคครับผม รอต่อไป ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่านะครับบ่เข้าอีกเลยครับผม คือว่าอากาศมันร้อนหลายปลากับบ่เข้าครับผมตอนนี้น้องซ้ายกะตีก็สูบร้อนแล้ว ปล่อยผ่านละได้แต้มเดียวครับผม เขามาซาพ้นนะครับบ่ได้มาเศร้า แต้มเดียวกับประมาณสามโลนะครับ นี่ครับตัวปลายี่สกรถถังสามโลพอขาดครับผม ไง ครับผม กระสูบน้อยตัวนึงนี่ครับไม้ ปล่อยไปก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวหน้าก็ให้เก็บของแล้วครับพาน้องกลับบ้านแล้วครับเพราะว่าห้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าเขามาพ้อกันใหม่แต่เช้าก็ได้ครับผม บ่มีปัญหา นะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเซียนปลา Channel นะด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ห้าโมงกว่าแล้วตีทิ้งไว้กับบ่กัดบ่ลากอีกเลยครับผม